เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ คือไม่ได้เล่น FIFA Online สี่ มานานมากแล้วนะ ต้องมาลองสักหน่อยนะ มีอะไรเพิ่มมาใหม่ Locker Room Hall of Fame มี Locker Room เพิ่มมานี่หว่านะ ว้าว แจ๋วอะอ๋อ สามารถแต่งตัวนักเตะได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค เรามาดูนักเตะที่เรามีกันอยู่บ้างดีกว่า นักเตะพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย ราคาแสนจะถูกมีบวกแปดอยู่บ้างนะฮะ เดวี่ เอ็มบาบู หกหมื่นสอง นะฮะ เอ็มบัปเป้ เนม่า อืม โอ้ เอ็ม โอ จี มาจากไหนเนี่ย อ่า แล้วก็เฮอร์นันเดสนะฮะ อ๋อ นี่พวกนี้ผมจะมาตีบวกขึ้นบวกเจ็ดไปบวกแปดอะไรอย่างงี้ ไม่ติดก็เลยไม่ได้เล่นไปสักพักนะช่วงนั้น สี่หนึ่งสองสาม เราไปลองจัดสักแมตช์กันดีกว่านะครับ อ๋อ สำรอง สำรอง เมสซี่มานี่ มาให้เอ็มบัปเป้ โอเค เราไปลุยตามนี้ก่อนนะ โอเคครับ จัดอันดับนัดแรกหลังจากที่ไม่ได้เล่นมายาวนานมากนะฮะ ปุ่มเปิ่มน่าจะยังคุ้นๆมืออยู่นะ เพราะว่าปรับเหมือนเหมือนกับ FIFA ยี่สิบเอ็ด อันนี้คืออะไรต่อเวลาไม่ต่อเวลา อ่ะต่อเหมือนกันก็ได้ โอเค เขามีอะไรบ้างเนี่ย เชฟเชนโก้ เคสโป โอ้ อะไรคือ เอ็ม ซี วะเนี่ย วี ที อาร์ ตามไม่ทันแล้วเนี่ย นี่แน่ เควินเดอะบอยได้อยู่ได้อยู่ แพทริกเวล่า ไหลไปที่เอ็มบัปเป้ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ โอ้ ไม่มีจังหวะเปิดวะ ได้ฟาวได้ฟาว เอ่อ เปิดเรื่องไงวะ อันนี้นี่หยอดไปใกล้ๆ แล้วก็มงยูเซ อ้าว โลลองบอง ยิง ติดเวล่า ไอ้บ้าเอ้ย ไหลไปที่ เควินเดอะบอย ออกปีกให้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ อึ๊บ หนึ่งที แล้วก็เปิดไปกลาง นั่นแหละ เควินเดอะบอย ไม่ได้มงวะ ตบตัดกลางมาที่ ยูเซบิโก เวล่า จ่ายติดซะงั้น ปะโถเอ้ย เอ้ย เขาหลุดนะ นี่แน่ อุ้ย ล็อก อุ้ย เสร็จนี่กู อึ๊บ โอ้โห บล็อกไว้ได้ เอา จ่ายง่ายๆติดซะงั้น เฮ้ย นี่มันกุลิตยิงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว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 โทษโทษโทษ เอาไป เอาไป ไม่เอา โอ้ย เลยคาน โอ้ย เกือบไปแล้ว อะไรเนี่ย ฟาว อย่าบอกนะว่าจุดโทษ อืม เกสโป สายดิ โอ้ย สาย สาย สายโกนะ เรียบร้อยแล้ว โดนลูกแรกไปจุดโทษ นี่แหละเวลาสูงๆมันดีนี่วะเวลามงยังไงไม่ได้มง เอาไปละสิทธิ์ได้เรียบร้อยเลยคานโอ้โหอะไรวะ ครับ รายการโอเคจบเกมแรกไปครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะโหน่าเสียดายวะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังยิงไม่ อ่ะเอาละเดี๋ยวผมรอบนี้จัดทีมใหม่ครับเป็นปีฮอตหมดเลยทุกตัวนะโอเค ครับเราเจอกับโปรหนึ่งนะฮะ เจอทีมปีฮอตเหมือนกันนะ คุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องรู้เรื่องหน่อย นี่แน่อ้าวเลดเวทได้วะ นี่นี่ถ้ายังมีอยู่ฮึบล็อกหนึ่ง ไหลกลางให้เคสโปโอ้ย ไหลกาดได้ป้อมตั้งป้อมยิงเรียบร้อยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรขึ้นมาวะเนี่ย โอ้โหประตูแรกที่ยิงได้ใน FIFA Online สี่หลังจากไม่ได้เล่นนะครับมาจากแฟงไลกาดนี่ อ่า มาแล้วมาแล้วความมั่นใจเราเริ่มมาแล้ว ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่มาดูนี่สวย เฮ้ยอะไรกัน เอ้ยข้างบนหลุดเขาเขายิงเลยว่ะโอ้โห มันยิงโหดจังวะ เมสซี่ซะด้วย โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ต่อไปตรงกลางกุลิต เอ้าไม่ใช่กุลิตไลกาด เล่นเร็วเล่นเร็วเร็วไปหน่อย ยิงได้ไหมเอ้าติดอยู่เวลาจะยิงต่อติดเซฟ มาที่นี่ ที่เวลาเวลาเห็นด้านบนไปเน็ตเวท เน็ตเวทมา ไหลเข้ากลางให้เคสโปไหลไปที่ยูเซบิโอไหลเอ้า ฮึบได้อยู่ จังหวะเดียว ฮึบโอ้เวลาแข็งแกร่ง ฝั่งที่ยูเซบิโอพลิกหนึ่ง ไหลอึบอึบเดี๋ยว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 โอ้แน่นไปหมด เม็ดเวทโอ้โหยิงโดนปัดไปวะ ครับ เลดฮะ ไหลไปด้านบนให้เคสโป ไหลเข้ากลางสวยป่าแล้วเน็ตเวทไหลอีกทีนั่นแหละเพื่อนสวยงามไลกาดโอ้โหประตูที่สองไป รายการนี้ฟอร์มฮอตจริงๆฮะ เอา เฮ้ยหลุดแล้วนะ เบียดไว้ ล็อกดียิงปั่นเข้าเลยเฉยเลย โอ้โห เลดฟาวเก่าอ่ะลุงลุง โอเคสวย ไหลกลางมาแล้วเวล่ายิงโอ้ทำไมยิงไม่ดีวะ ยิงไม่เป็นต้องยิงสองทีเปล่าวะ เฮ้ยโอ้เข้าพวดช่วยแล้ว ประคองไว้ประคองไว้ ประคองยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยเรียบร้อยสิเรียบร้อยโอ้ย โดนไปสามตุ้งแล้ว เฮ้ยประคองอยู่ เข้าโคตรอีกแล้วซวยแล้ว บังคับโกได้อยู่เออโอ้โหเรียบร้อยโดนไปสี่ เขายิงได้ในสกอร์ไหลเหมือนจับทางเราได้รู้รู้ว่าเราเข้าว่าบ่อย <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราต่อกันในเกมเลยนะครับจะได้วัดผลไปเลยว่าแรงกิ้งอันดับเท่าไหร่นะ ก็ใช้ชุดเดิมไปก่อนเลยนะ ใช้ชุดเดิมไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนที่หลังนะ ครับเราเจออะไรเนี่ย ทีมผสมผสมกันนะมี แอล เอช เวล่าไปที่รายการรายการเห็นด้านล่างไปเพื่อน ครับอยู่เซบีโอครับจับบอลได้ ไงเพื่อนเติมมายัง ปัดปัดโคตรแรง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เน็ตเวทจริงๆจะกดมงไอ้ตัวหน้าประตูเคสโปอย่างเงี้ย ไอ้นั่น สอยทั้งนั้น เคสโป ตักไปให้สวย มาอีกรอบ เอาละอึ๊บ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  โอเค รายการที่เวลา เฮ้ยไปเพื่อนตายแล้วเคสโป ปั่นหน่อยดีกว่าอุ้ยติดเซฟอีก นี่แน่ อุ้ยก็หลุดแล้วอุ้ยหลุดแล้วซูเกอร์เอาวะซูเกอร์ โอ้ย ใช่ใช่มันต้องมีเหลี่ยมแบบยิงแบบ ประมาณเนี้ยเออจำเหลี่ยมไม่ค่อยได้แล้วเขาเรียกอะไรความคุ้นเคยไม่ค่อยไหวละ โหมีการบอกไม่อ่อนให้เลยเนี่ยคือบอกเลยตอนนี้อ่อนมากๆแล้ว เอาละ จะแพ้สามแมตช์เลยวะ เอาละเคสโปยูเซบิโอ เอาไหลกุลิตดีกว่า กุลิตลองหน่อยดิโอ้โหยิงออกอะไรอย่างนั้นน่ะ ดอนนาลูมา อึ๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยยาวอีกอ้าวได้อยู่เว้ยไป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  เฮ้ยตรงกลางตรงกลางนั่นแหละเคสโปเน้นเน้นเรียบโอ้ยมันยังเซฟอีก อะไรวะ ไงวะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนมงเออรายการโอ้โหรายการเหมาคนเดียวเลยเว้ย เอ็มบาบู รายการให้ยูเซบิโอเคสโป กุลิต เนตเวทเน้นเน้นเรียบร้อยเว้ยนำแล้วเว้ย นำแล้วเว้ย โอเคครับสวยรายการ ไปเลยอ้าวผิดตัวจะไปเอาได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยยูเซ ยูเซบิโอ คิดอะไรบอกตอนนี้เปิดอย่างเดียว เฮ้ยเวียร่าเนี่ยแหละเออโอ้โหเน็ตเวทยังยังยัง อึบนี่แน่กูลิดเรียบร้อย โอ้มีทางให้เลือกดีใจด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม มา ฮึบเวียร่าสวย ไปเลยเพื่อนไปแล้วยูเซบีโอกระชากมีใครมาไหมมีใครมายัง อันนี้ใกล้เสาใกล้วิ่งวิ่งวิ่ง อือยังยังอึบอย่าให้ออกอะไรวะ เฮ้ย ไป แถมแถม มาแล้วเคสโปสักหน่อยเพื่อนยิงปั่นแล้ว นี่โอเคจบเกมสุดท้ายของการคัดเลือก Ranking Match ก็ชนะไปได้นะหลังจากแพ้มาสองเกมติด ต้องขอบคุณคู่แข่งด้วยครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูซิว่า ต้องกดอะไรอ๋อมันกดให้เอง อยู่โปรหนึ่งนะฮะวินหนึ่งแพ้สอง โอเคก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเป็นการ เขาเรียกอะไรกลับมา sample คร่าวๆนะครับกับสำหรับ FIFA Online สี่ นะฮะซึ่งไม่ได้เล่นนานมากแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็ เอาเรียกว่าเรียกเรียกน้ำจิ้มนะเขาเรียกอะไรเรียกน้ำย่อยนะเออเพราะว่าไม่ได้เล่น FIFA Online สี่ นานมากแล้วครับ คุณผู้ชม มีคลาสไหนแนะนำผมไหมครับเพราะว่าคลาสเก่าที่ผม ก่อนจะเลิกเล่นไปเนี่ยก็คือปีฮอตนะฮะ ซึ่งกุลิตก็ยังไม่ได้บวกห้าโดยตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อนะ ดูดิตอนนี้มันราคาเท่าไหร่กุลิต G U L กุลิต มีปีอะไร เอ็ม ซี โอ้ร้อยสองเลยเริ่มไปร้อยสอง โอ้สามพันมีตังค์ซื้อเนี่ยแล้วปี แอล เอช อ๋อก็ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเออน่าสนใจนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆมีคลาสไหนแนะนำผมนะตอนนี้แบบ ผมมีตังค์อยู่เท่านี้หกพันสาม หกพันสามล้านเออผมก็ไม่รู้ว่า จะพอซื้อคันไหนเลยเราจะเล่นปีฮอตแต่ปีฮอตผมก็เล่นจนเบื่อแล้วอะก็เลยเลิกเล่นไปเนอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากให้เล่น FIFA Online สี่ อีกก็กดไลค์กดคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ